มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เนเงินเล่าวันที่คุณแม่เกตุร้องไห้ขอยืมเงินสู่วันที่ต้องโพสต์ทวงคืน การออกมาโพสต์ทวงคืนเงินของแม่แฟนเก่าแม่ของเจนนี่รัชนก ที่คุณแม่ยืมไปเมื่อปีที่แล้วจำนวน 100,000 บาท ต่อมานะคะเนเงินได้ไลฟ์ เผยว่าให้ยืมเพราะว่าแม่โทรมาร้องไห้ บอกว่าไม่ไหวแล้ว ตนจึงช่วยเพราะเคยรู้จักกัน และไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน ด้านคุณแม่ก็บอกว่าจะคืนปลายปีไม่เกินปีใหม่ แต่ปัจจุบันผ่านมา 8 เดือนแล้ว ทักไปไม่มีคำตอบ ก็เลยเลือกที่จะโพสต์ เพราะว่าอยากจะได้เงินคืน คุยกันสรุปกันง่ายๆ ก็คือวันที่ 20 สิงหาคม 30,000 บาท วันที่ 30 สิงหาคม 30,000 บาท และเดือนก่อนหน้าวันที่ 12 อีก 40,000 บาท ทั้งหมด 3 งวด ก็รอดูว่าจะได้ไหม บอกตามตรงว่าผมก็แย่อยู่ ถ้าไม่แย่ผมไม่โพสต์หรอก ผมแย่กระทั่งขายรถออดี้ ผมไม่อยากขายแต่ก็ต้องขาย ทางนี้ขอให้ทุกคนอย่าว่าแม่ แม่พยายามทำงานหาเงินมาคืนอยู่ ทนไม่ไหวรอมา 8 เดือนแล้ว เนเงินเล่าวันที่แม่เกตุร้องไห้ขอยืมเงินสู่วันที่ต้องโพสต์ทวงคืน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ